พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ
หนูขอไป
สวัสดีค่ะทุกคน พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ วันนี้พี่อ้วนกำลังพางพะเนียด เตรียมที่จะต่อนกนะคะ แต่ว่าจะให้เอาไปแค่ตัวเดียว โอ้โห ขุนช้าง พูดไม่รู้เรื่องแล้ว ฟังไม่รู้เรื่อง
หนูขอไปหนูขอไป
ขุนช้างมันบอกว่าอะไรนะ
หนูขอไปหนูขอไป
นั่นน่ะ คุยกับนกรู้เรื่องด้วย
ขอไปหนูขอไป
วันนี้จะเป็นวันแรกนะคะ ที่เราจะลองเอาเจ้าขุนช้างออกนะคะ เพิ่งเอามาเมื่อวานนะทุกคน แล้ววันนี้จะเอาออกเลย
เพราะว่า จริงๆแล้วว่าถามว่าควรเอาออกไหมจริงๆไม่ควรเอาออกหรอกครับเพราะว่านกเพิ่งมานะครับแต่
ค่ะ
ความฟิตแล้ว
ขุนช้างมันไม่กลัวเราไง
มันฟิตมากเลย
มัน
เราจะเอาออกเพื่อว่าจะดูซิว่าถ้าเล่นได้หมายความว่าเล่นแล้ว เข้ามือก็จะเล่นต่อแต่ถ้าเล่นไม่เข้ามือก็จะเพาะ ให้ไปเช็คกันเลยครับว่าจะเล่นเข้ามือไหม
อ๋อโอเคโอเค โอเค
นะครับ ถ้าไม่เข้ามือเราจะเพาะนะครับเพราะว่ามันเป็นนกต่อที่โชคโชนมากตัวนี้ จะเลยหลัก หลายร้อยอ่ะ ตัวนี้ครับ เลยหลายร้อยมากครับ
พี่เด่นเล่นทุกวันนะเนาะ
ใช่
แล้วพอบอกว่า จะเอาให้เราไม่เอาออกป่าเลย <laughs> กลัวตาย
เลยหลายร้อยมาก ใช่ครับ เราก็จะเอาออกไปลองดูว่า เข้ามือไหมถ้าไม่เข้ามือเราจะเพาะ
จ้ะ
นะครับ
วันนี้พางพะเนียดแบบใหม่เหรอคะพี่อ้วน
ลูกผสม
ลูกผสม
อันนี้ลูกผสมครับ ทั้ง ใบ อะไรนะใบไทรเกาหลี
ใบไซเกาหลี
แล้วก็ใบ
เชอรี่
เชอรี่ครับสวยเหมือนกันนะครับใบเชอรี่ นี่คือใบเชอรี่นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับเพราะว่าใบ
ดูมันเลิกลักแล้วนะมันเห็นพะเนียดแล้วมันเลิกลักน่ะ มันจะไปน่ะ
ได้ยินเสียงบี
อ๋อ ได้ยินเสียงไอ้บี บียังอยู่บนต้นไม้อยู่เลยทุกคน โน่น มันอยู่ต้นไม้แล้วมันไม่ดิ้นปล่อยมัน สองกุกเต็มปล่อยคารมอย่างดีเลยบี วันนี้เอาไปตัวเดียวเหรอคะพี่อ้วน หรือจะเอาบีไปด้วย
ยังไม่รู้เลยครับ
อ่ะ รอดูกันต่อไปนะจ๊ะ
ดูก่อน
ถ่ายไม่ทันค่ะทุกคน ลงลำบากหน่อยค่ะ เมียบอกว่าลงได้ หนูบอกว่าลงได้ พี่อ้วนเลยลงไปลำบากนิดนึงนะคะทุกคน วันนี้เราออกตอน5 โมงเย็นนะคะทุกคน เอาเจ้าขุนช้างนกพี่เด่นนะคะ ที่ให้เรามาเมื่อวานก่อนมาลองนะคะ เดี๋ยวรอดูได้เลยจ้ะ ต่อกันง่ายๆเลยค่ะ สายไฟตรงนี้เลยจ้ะ
ว้ายหมามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วๆ
ไม่พูดไม่จาเลย ยังไง
นกต่อเราคูนะทุกคน แต่นกป่าไม่พูดไม่จาอะไรเลย
เรียกลงปีกแล้ว ไม่สนใจเลย
รถสิบล้อมามึงจะไปไหมเนี่ย
มันทำเหมือนมันไม่สู้ไม่อะไรเลย นอนแล้ว ตัวเมีย
เนี่ย นกเราเรียกตายแล้วคนนี้ทุกคน
นอนแล้ว
อันนี้คือจ้ำไปปะ สไตล์เราไม่มีนะอย่างเงี้ยเนาะ
เรียกลงปีกกันปีกกระดิกอยู่ดิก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 ซูมไปที่ปีกมันนะ
มันไม่เห็นหรอก
มาอีกตัวมาอีกตัวข้างหลังข้างหลังสายไฟหน่อยรอดูดิ เขาเลิกงานกันพอดีแล้วครับรถเยอะเลยช่วงนี้
ขุนช้างงง ถ้าเป็นตัวเมียก็คือวันทองไม่เข้าไปหา
ขี่ประกบกันทัน หันเปลี่ยนด้านแล้วเห็นไหม ขุนช้างเปลี่ยนด้านแล้วเปลี่ยนท่าแล้ว
ขุนช้างเรียกเข้าลูก
นกป่ามาอีกตัวแล้วอยู่ฝั่งนู้น ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ตัวหมายนะ เพราะวันนั้นตัวหมายดุกว่านี้เนาะ น่าจะไปหากินไกลครับ เสียงบินมาว่า คุณวิยาม
นกต่อเราอะผ่านนะทุกคน พี่เด่นให้ของดีเรามาเลย เจ้าขุนช้าง แต่นกป่าตัวนี้ไม่ผ่าน ไม่ขยับเลย เดี๋ยวรอมันเข้าไปใกล้ก่อนเนาะรอค่อยถ่าย
น่าลงสายไฟมานี่แหละเห็นปะ ว่าไม่สู้เหมือนเดิม
นกต่อเราร้องตัวเดียวเลยค่ะทุกคน บักหาเอ้ย
ที่บินออกไปแล้วก็ไปเรียก พอบินมาเกาะสายไฟ ไม่ยอมรบกวนนกต่อ แต่พอบินลงกิ่งไม้เรียก จะให้นกต่อลงกิ่งไม้ แม่
เอ้า
ตัวเมียมั้งเนี่ยหรือไง อ้าวเป็นแมงคูแล้ว ตัวเมียตัวเมีย ไปมั้งไปซะมั้ง
ตามตัวเมียเหรอ
ขันสู้แล้วขันสู้แล้วตัวเมียมาขันสู้แล้ว โอ้ตัวเมียอยู่
เสียงที่ท่านได้ยินได้รับฟังอยู่นี้คือเสียงนกต่อเราล้วนๆ อ่ะมันเริ่มร้องแล้วค่ะทุกคน
จะบินตามตัวเมียนะ ไม่เต็มใจร้องหรอ
อุปสรรคเรามาแล้ว
มาถึงนี้เปล่าวะ โอ้ บินลงไปแล้วตัวเมีย ฉลาดนะไม่เข้าใกล้นกต่อ ตัวเมียลงไปแล้วนี่มานี่แล้วนี่มานี่แล้วจะลงตามตัวเมียเปล่า ดูมีลูกเพชรเนี่ยคิดจะสู้นะ สู้สิ ตายสิ หาตัวเมียหาตัวเมีย หาตัวเมียมองหาตัวเมีย ตัวเมียลงดินไปแล้วมองหาตัวเมียจะบินตามตัวเมีย อ้าวมันเรื่องอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ มารผจญอีกแล้ว
สรุปวันนี้นะคะ นกต่อผ่านนะคะ เมื่อวานก่อนนะคะ เราเพิ่งเอามาจากพี่เด่นนะคะ วันนี้เลยเอามาซ้อมนะคะน่ะ มันก็บินไปเกาะอยู่นู่นทุกคนนกป่าน่ะ มันไม่สู้นกเรานะ ลงดินมาแล้ว นกเราอะเอา นกต่อสู้ร้องใจขาดเลยแต่นกป่าไม่สู้นะคะ เดี๋ยวต้องไปหาป่าเหมาะๆให้เขาอีกสักทีหนึ่งลองเขาอีกสักทีหนึ่งก่อน ถ้าเขายังฟอร์มเจนจัดอย่างนี้เราก็ เอาเขาเข้าป่าไปเรื่อยๆนะคะ แต่เขายังไม่ชินกับพี่อ้วนเท่าไหร่ ไปไหนอะไรพี่อ้วนอะ
ยอด
ใคร
นกต่อ
เดี๋ยวค่อยขึ้นมาพูดบนรถ เป็นไงบ้างคะพี่อ้วนวันนี้เอาเจ้าขุนแผนไป
ขุนช้าง
เอ้ย เอาเจ้าขุนช้างไปลอง
ก็โอนะ วันแรกกับเจ้าของใหม่เนาะ
จ้ะ
ก็ ยังไม่คุ้นหน้ากันนะครับก็ถือว่า เล่นได้ ก็ พอสมควร นะครับ
ก็ยังไม่ชินหน้า
ยังไม่เข้ามือยังไม่เข้ามือถือว่า
เวลาเห็นหน้าเราก็ยังมองหน้า
ยังเห็นหน้าเราเวลาไปเอาลงจากต้นไม้ยังพอดิ้นอยู่ครับเพราะแปลกหน้าไม่รู้ว่าใคร
แปลกๆ เพราะฉะนั้นถึงบอกกับทุกคนไงคะว่า สักอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะให้มันชินหน้าเจ้าของใหม่ก่อน
ใช่
แต่เนี้ยพี่อ้วนรั้นเอาไปลองเองนะคะ
เราจะไปลองเราจะไปดูเขาเรียกอะไร อากัปกิริยาว่าเวลานกเข้าร่วมต้นเป็นยังไง
อ๋อ
จะได้หาตัวเมีย แม่พันธุ์แบบไหนใส่
แต่คือตัวนี้ก็จะเอาออกต่อไปก่อนสักพักนึงนะคะ เพราะว่าพี่เด่นเขาก็สั่งมาว่าเอาเล่นไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอาเพาะ
ก็
นะคะ
นะครับ
มันก็ไม่ได้ดิ้นอะไรมากมายนะพูดถึง
ไม่ดิ้นหรอกครับ ไม่ดิ้นหรอ
มองไม่เห็นหน้าเลย
นี่ครับเจ้าขุนช้าง
เจ้าขุนช้างนะคะ
สองกุกแกมนะครับ ไม่ใช่กุกเดียวนะครับ
เออ
เพราะเมื่อวานเราไปนั่งฟัง
ทำไมมาอยู่กับพี่ทำไมมาอยู่กับพี่อ้วนแล้วกลายเป็นสองกุกแกมอ่ะ
เมื่อวานเราไปนั่งฟังทั้งวันนะครับ กุกเดียวครับ แต่พอเอาออกป่า
จ้ะ
มี นกเขาเรียกอะไรนกป่ามาเข้าร่วมจะสองกุกครับ สองกุกก็สไตล์
กุกเดียวบ้างสองกุกบ้าง
สองกุกแกมก็เป็นสไตล์ พี่หลง
อืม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 
สไตล์พี่หลงเลยครับพี่หลงอยู่บ้านจะขันกุกเดียวตลอด
จ้ะ
แต่พอออกป่าเป็นสองกุกแกม
จ้ะ
นะครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามเจ้าขุนช้างด้วยนะคะนกต่อตัวใหม่ของพี่อ้วนนะคะไปรับมาไกลถึงลพบุรีอำเภออะไรนะ
เดินทางทั้งหมด
109 กิโล
109 โลนะครับเมื่อวาน
109 กิโล
ไปกลับก็218โล นะครับเนี่ยครับ
กับการไปรับนกต่อ
ตัวนี้นะครับ
นะคะ
ไปกลับ218โลครับขา
ได้นกต่อมา2ตัว ได้พ่อนกมาตัวหนึ่งนะคะ แต่ถือว่าคุ้มและพี่เด่นก็พูดเนาะ
นก
พี่เด่นพูดว่าไงนะพี่อ้วน
มาเที่ยวนี้ไม่คุ้มเลย
คุ้มแหมได้มาหาพี่เด่นก็คุ้มแล้วเนาะได้ไปหาก็คุ้มแล้ว
ใช่ ไอบีดูดีบีไอบี
ยังไงก็
บีครับชุดใหญ่
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมช่องเรานะคะคลิปนี้อาจจะแห้วนะคะแต่ก็ได้รู้นิสัยใจคอนกเนาะ ชอบไหมชอบไหม
ถามนกใช่ไหม
ถามพี่ว่าชอบนกไหมชอบขุนช้างไหม
นี่ครับโอเค
โอเค โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย